ที่หาแต่ละเนาะเออ่ตอนนี้การงากจะได้บุกไปพอสมควรเนาะเออ่กาใช้เวลานิดนึงแหละเพราะว่าเฮาเป็นเครื่องหน่อยเนาะท่านผู้ชมเป็นเตียงสามน,นิว้วสี่นิว้วนี่แหละเพราะว่าเฮากเอ่อมีเครื่องหน่อยไว้ในการ,กรเกษตรในการประมงนี่แหละเฮากัสูบไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชม ตะว่ากับเพื่อบ่ได้เพราะว่าขี่กับโบยใจโตดีกจะมี่หอบเออเบาดับัา,บาสตรตัวนี่ก็หาราคาจบพาลูกพาเนี่ยลักจบกินบม่มีเออมาเป็นเคยมาอาศัยอยู่มองยูบอลเข้ากะมาหาราคาจกสาดตรขี่ขาด่มันมันตัวมันสาดอีลีนะรอดแต่จังหวะเออเออมันติดกับมามันย่มไรเนาะเขากับ้องมาเฝ้ามาดูแลแหละ เออเพราะว่าตับย์สินของเขาเนาะมันก็เคยรักเคยจกมาแล้วก็มีการอ่าครูมันไปหลอกนึงแล้วหลายเทียแหละได้เรี่ยงเรี่ยงการรักขโมยของมันนี่เนาะเออเป็นอ่าสันดานบบดีนั่นแหละเทียรแนวมันก็คือกันเทียรแนวมันนี่ก็รักกระจกคือกันอ่ามาเป็นเคยเป็นยังอยู่นี่การรักของพี่ของน้องก็ได้สนใจแย่ดีเลยเออสันดานซัววสัสสัสแนวนี่เนาะ เลยไซส์เป็นสันดานอดตัวเลยเนี่ยเกิดมาบ่เคยพกเคยปพอสันดานตัวสันดานนับไปจนไร่มันเนย่ะมันกะหลักมันกะจกเอาทูกสิงทุกอย่างมันโมมี่มันกะหาหลักหาจกของพีของหลอกเบอบ่เหตุการณ์เหตุงานทําการทํางานนะดึงกลับมาอยู่มาใสเลือกกันไปแล้วน้ำประยูนน้ำกันบัดดิกามาหารลักหาจกของพีของหลอกมีอยากมี่กินกันลัก รักคองพี่ของนนองกินเอ,อ่อรักไปกินรักไปซื้อไปขายเออขาเขาเาบาเพราะตักเตือนมัน็าด้ใจเอ,อ่อตอนนี้ก็มีมาตรการทีล่งโทษมันยางนัดยางเดียวนะแต่แม่นพอ่อละก็ต้องขามันให้มันตายครับเออรับรักฐานเลยแหละเลขาถิอ่จงไหวนะเพราะบ,บ้าเขาดีกับเอ่อเป็นทห,หารเป็นนัดลบมานะ่เออขาติดขามันขามันให้มันล่างโคตรมันพ้อมานะ่ คนเวัวแนวนี้อ่อพอขคววสิอยู่ในสังคมอีกต่อไปเนาะหาหลักค้ายกของพี่ของหงอกมันก็ได้ส้นใจนะเพราะว่ามันมีอยู่ไม่กินเออมันได้กินด้อยากในซีด้ขายของมันเนี่ยนะเออสำรับไอ้คลิปนีเขาอาจจะว่ารุ่นแรกไปเนาะแต่ว่าแต่พอโทษขอไปเอฟซีแหละท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมิปสามเนาะเข้ากับไปย่มอดกันเรื่องของพวกมูลิตาแต่ว่าเขากับอดบ่ได้เพราะว่ามันไหล ข่างลายข้าวเ้อากับท่อนรับสภพาพยัง,งยหิบบ่ไดดเนาะไาายพยีหลายข้าวแล้วเข้ากับบ่ไหวอันนี้ปลาเข้าตรงมันนั่งเผานั่งกรอบเครื่องนะเพราเข้ากับยูบ้านแต่ยูปลามาบ้านลอยลอยเม็ดต้องลอยก็เม็ดุ่นแหละจากบ้านจากสวนเข้ามามาบอ่อปลาทีน้าเข้าเนาะแต่ปอามันกับบ่มีรลักมีจกขมงขโมุยตอนนี้เพราะว่ามันมาอยู่อาศัยนี่มันกับมาหาลักหาจกของปีของงอมันบริสุทธิ์ใจขอแต่ว่ามันด้นะ คืชจังไดให้หน้าสาโทกกบมี่มอยู่มาเฮ็ดยาเฮ็ดกินแบบมหาราคาจกจับปูจับป่าของของผีคลองนอทางเมียมันเห็นนะมันก็บอเคยคักเคยเตือนกันบอเคยบอกกันบอเคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยทรงจังสีเฮาสี่นี่มาตรการจังไดผู้ใดมีความคิดเห็นกับคอมเมนต์มาบอกในเรื่องทานผู้ชมเลยเฮาสีดำเนินการแน่วใดเว่าเฮากับพยาม จักจับมันหลายเบียร์ะแต่ว่ากับยังย่อนเ่นกับมาเจียเนาะกับฝากท่า,านผู้ชมทีเข้ามาที่ที่สามคนไหนกดแช่นะเ,เป็นกำลังใจในการทำคิดด้วยการทำคิดสระาั้นนี่แหละท่านนี่เท่ากาับเท่ากาับยอมรับบ่ได้นะเรื่องการรักการขโมยไอรัพย์สินของคนอื่นนี่เพราะว่าต้นตะปูลเท่าพอแม่เท่ากับว่ามีเป็นแนวนี้เนาะ มันกับมี่มันกับมี่าเป็นเสียเป็นแนวของมันผี่มาอาศายอยู่อ่ายังสี่เอบักนึงก็ตายไปแล้วบักบักขีขาพวนยองเนี่มันก็นตายไปแล้วบักคาหนึ่งเนาะ,ะบันนี้ก็เสี่ยนแนวมันมาเอาเอา,เอาทั้งอีอ,อีห้านี่ก็เป็นลูกป้าลูกยังนี่แหละเอมันกับมะเข้กาวมะเคยบอกบอกกาวกันทักเปืียนมันได้ดีดีได้ดีจะสีมันกาวมืดหาลักหาจกไปให้ไอ้เหี้ยมันกีนยังสี่เท่ากับ บอไหวเนาะทนรับสภากเที่ยวิดกับพอไหวขึ้นกันแต่เั้นไรกับฝากทางผู้ชมดีมี้ขอที่เห็นตั้งๆเนาะสยายย่ามไผ่ข้อมมนมากขอคิดไม่เข้าฟังแนวว่าเข้าสีข่วนตีแก้ไขแนวดายจำเนืนอการในแต่ว่าเข้าหนีนี่ีย่างเดียวคือแบบอยากจัดการมันเลยแหละเข่ากับกาวาย่อมทิดคุกติตล่างคนแหละเวาน้าใจเขาได้เพราะว่าเข้าเป็นคนแบบอารมณ์ อารมณ์ห่อนพร้อมาไนดะ้เพราะว่าเคยคือคูขามันมาเทียสองเทียแล้วในการรักขมง้งขมวยทรัพย์จีนยังตองมั่นหน่ไดนะ้จังไรก็ฝากท่านผู้ชมที่ที่ซามารับชมและติดตามคอมเมนต์เขามาบอกได้ว่าเขาควรนทเป็นไรเนาะจังไรก็ฝากขอบคุณหลายๆทีมีมันอาจจะมีควบรุนแรงในการใส่พระรงภาษา,า,กา,นนา,ากับฝากพิจารณานิดนึงเนาะเพราะว่าเทากับอารมณ์ห่อนเทากับบ่พอใจหลาย เปลี่ยนการลักขโมยทรัพย์สินเน่ยแล้ว